พลเอกกฤษณ์วีรบุรุษผู้ถูกลืม ในเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 ได้มีผู้ชุมนุมจำนวนมากประท้วงไล่รัฐบาลจอมพลถนอม ฝั่งรัฐบาลได้มีการส่งตำรวจและทหารเข้าปราบ จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ด้วยพลเอกกฤษณ์ สีวราผู้บัญชาการทหารบก ได้ใช้กุศโลบายให้สถานการณ์คลี่คลายลง ด้วยการกรองคำสั่งที่ไม่ถูกต้อง เพื่อไม่ให้ลงไปสู่หน่วยทหารภายใต้บังคับบัญชาพลอากาศเอกทวีจัวทรัพย์กล่าวว่า ถ้าพลเอกกฤษณ์ไม่ทำเช่นนั้นเราจะไม่ได้อะไรกันเลย นอกจากเลือดไทยจะต้องไหลเต็มถนนราชดำเนิน ภายหลังจอมพลถนอมเดินทางออกนอกประเทศพลเอกกฤษณ์ได้มีอิทธิพลในกองทัพและการเมืองมากขึ้น ด้วยก่อนหน้านี้ท่านเป็นบุคคลแรกในกองทัพที่ปฏิเสธไม่รับตำแหน่งจอมพล จึงไม่มีการแต่งตั้งทหารเป็นยศจอมพลจากนั้นเป็นต้นมา ท่านได้เกษียณอายุราชการในปี 2517 ท่านมีปัญหาสุขภาพแต่ก็ยังทำงานอย่างไม่พัก ในปี 2519 ท่านเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจตีบทำให้ตำแหน่งรมต.กระทรวงกลาโหมว่างนำไปสู่การแย่งตำแหน่งกันเองในกองทัพในเวลาต่อมา